โอเคครับผมในวันนี้นะครับผมโดนในวันนี้ อยู่ผมพี่เดียนะครับผมในวันนี้พี่เดียก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นแบบ Brookhaven นะครับผมทุกคนในวันนี้นะก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะ นี่คืออีเวนต์อะไรนะครับผมนะ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมนี่คืออีเวนต์ เลข อะไรต่างๆได้ครับผมเลขของรางวัลนะครับผม เลขบูทคือ เต็นท์นะครับผมตุ๊กตาหมีผมได้แล้วผมมีแนวนะครับผมนี่ผมจะมาพาทุกคนนะครับมาแลกซุปเปอร์คาร์ครับผมตอนนี้ผมเก็บแล้วได้245นะครับผมเขาให้เรียกก็800นะครับผมโอเคทุกคนจะทำภารกิจอะไรก็ได้นะครับผมในตอนนี้นะ ให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำภารกิจอันนี้ก่อนนะนี่ยิงลูกโป่งนะครับผมนี่ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ครับผมนี่ โอเคให้ครัวปืนนะครับ จะมีเวลาบอกกับผมทุกคนว่ากี่นาทีกี่นาทีนะมันน่าจะจบทุกคนนะ เฮ้ยแต่บริดอก เอาดี แบบว่าทำเรื่องแบบจะชิวนะผมที่เป็นอดีตใหม่นะครับผมทุกคน ชิวเลย โคตรชิวเลยทุกคน ว่าให้เก็บ คะแนนไปเรื่อยถึง800คะแนนนะครับผม ถ้าเก็บเสร็จก็คลิปจะจบครับผมนะ บอกเลยว่าโคตรชิลชิวครับผม ตอนนี้ได้14นาทีแล้วนะครับผมทุกคนนะครับ โอเค นี่ เรื่อยๆผมจะซีเรียสครับ ได้40อันนะครับผมทุกคน โอเค นี่ผมภารกิจอันนี้ เครื่องชิงช้านะผมเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคน มาเล่นลูกบอลกันก่อน เรียกลูกบอลชื่อบอลนะครับผมนะ ต้อง800เลยนะผมทุกคนวิดีโอผมอาจจะยาวหน่อยนะ ไม่แม่นนะวะ เอ้ยเอ้ยเอาดีเอาดีเอาดีดูดีผมชวนลูกปลาครับผมทุกคน โคตรตึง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 ครับผมตึง20ลูกแล้วผม ใครซื้อได้เยอะมากกว่านั้นครับผมทุกคน เฮ้ยได้26ลูกเองครับผมทุกคน ได้305แล้วผมนี่ทุกคนนี่ อันนี้ได้เยอะกว่านะผม มีสาวน้อยตกน้ำด้วยนะทุกคนนี่ผมพาไปดู สาวน้อยตกน้ำ หรือว่ามีรถชนกันด้วยนะผมดูที่ใช้สวรรค์นะที่ Brookhaven อัปเดตไปใหม่นะครับผมทุกคนนะครับ นี่คือสาวน้อยตกน้ำนะครับ นี่ ใครจะไปเล่นกับผมนะนี่น่าจะจอดแล้วสาวน้อยตกน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปทำภารกิจให้เสร็จ ชุด800นะครับผมทุกคนนะครับ ไปจะผ่านไหม โอเค ได้ไปเลยครับผมทุกคนเปิด โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ ครบแล้วนะผมนะได้800อันแล้วนะครับผมทุกคนโอเค ต่อไปนะผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไป เอารถเลยนะผมเนาะได้ครบ800นะครับผมนะ ไปแลกรถเลยนะผมทุกคนก็เป็นการทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผมทุกคนเนาะ โอ้โหทุกคนรถโคตรสวยนะครับผมทุกคนเอาไปโชว์สาวนะครับผมทุกคน ขอไทยโอเคเดี๋ยวผมเลือกรถก่อนนะครับผมทุกคน มันอันนี้ไม่ได้นะผมทุกคนมัน กดตรงนี้ไม่ได้นะมันเบิกรถตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนนะลืมไป เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนนะผมทุกคนโอเค ครับ ไม่สามารถโอเคไม่สามารถ วางได้นะผมทุกคนวางรถได้นะเราต้องไปวางตรงถนนนะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้นะวางตรงถนนนะครับผมเสร็จแล้วโอเคโอ้โหโคตรสวยครับผมทุกคนสวยจัด ลาโบกินี่นะผมเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนแป๊บนะผมทุกคนนะ เอ้ยโคตรตึงครับผมทุกคน เท่เกิน โคตรสวยขี่โชว์สาวปั๊บนั่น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 โคตรเท่ นั่น สาวกรี๊ดเลยครับผมทุกคน โคตรเท่เลยเท่จัด เดี๋ยวลงรถแป๊บเฮ้ยดูดิครับผมทุกคน ถ่ายปกด้วยนะ โคตรไทยตึงเอ้ยเอ้ยชนทำไมเฮ้ยเอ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 าดิเอ้ยเอ้ย รถโคตรแพงมาชนทำไมวะ เดี๋ยวพอปรับเป็นสีเขียวนะทุกคนปรับสีกันนี่โคตรเท่สีเขียวโคตรแจ่ม แจ่มเกินครับผมทุกคนโคตรแจ่ม ปรับเป็นสีแดงนะผมทุกคนสีแดงมันโคตรเฟี้ยวเอ้ยเฟี้ยวจัด เราบอกได้นะผม โคตรเฟี้ยว ก็